ก็มีคอมเมนต์ของพี่ๆนะครับ ที่ ถามมาว่า เจ้าน้องตัวนี้ใช่ตัวที่ผมเก็บน้องมาเลี้ยงไหมนะฮะตัวที่ว่าน้องเหลืออยู่ตัวเดียวนะครับผม คือผมจะบอกว่านี่นะครับ จากวันแรกที่พี่เคยดู ตอนที่ผมไปเจอน้องนะฮะนี่ฮะผมก็ยังเลี้ยงน้อง ถึงทุกวันนี้เลยนะครับผมนี่นะฮะตัวเดียวกันเลยเจ้านโมในวันนั้นวันที่ผมไปเจอน้องอยู่ข้างทางแล้วที่ผมรับน้องมาเลี้ยงนะคือเจ้าตัวนี้นะฮะตั้งชื่อให้ว่าเจ้านโมนะครับผมคือว่าไม่ได้เอาน้องไปไหนแล้วก็ไม่ได้เอาน้องให้ใครเลยนะครับ ถามว่าวันนั้นมีคนจะมารับน้องไหมก็มีนะครับผมแต่บางคนก็ เขาอาจจะบอกว่าเขาอยู่ไกลบ้างอะไรบ้างนี่นะครับ แล้วบางคนก็มาเจอคลิปทีหลังมาเจอคลิปทีหลังว่า ผมไปเจอน้อง บางคนก็สงสารน้องบางคนก็อยากจะรับเลี้ยงน้องนะฮะแต่คือผมต้องบอกว่าเจ้านโมนะครับผมณจนถึงทุกวันนี้นะฮะผมจะเลี้ยงเขาไว้เองนะครับผมนี่คือเขาคุ้นชิน การที่ได้อยู่กับผมแล้วนะครับผมไม่สามารถที่จะปล่อยน้องไปอยู่กับใครได้แล้วนะครับผมเพราะผมก็จะเลี้ยงเขาไว้นะครับผมนี่เจ้านโมวันที่เจอวันนั้นเลยนะนี่เจ้าตัวนี้เลยนะตัวเดียวตัวเดิม นะฮะนี่ เพราะสำหรับพี่บางคนนะฮะเขาก็เพิ่งจะ มาเห็นคลิปวิดีโอแรกนะฮะคลิปวิดีโอแรกคือที่ผมตั้งแต่เจอ น้องนโมนะครับ คือผมจะมีการถ่ายคลิปเอาไว้อยู่ตลอดอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับน้องไว้อยู่เรื่อยๆนะฮะผม พี่บางท่านก็อาจจะเพิ่งเคยเจอตั้งแต่คลิปแรกนะฮะแล้วก็มาเจอคลิปปัจจุบันอะไรอย่างนี้นะครับผมนโมมีการเจริญเติบโตหน้าตาเขาก็เปลี่ยนไปจากตอนแรกค่อนข้างที่ว่าจะเยอะเลยทุกคน นะฮะเพราะตอนแรกนี่คือตัวเขาจะสีเข้มกว่านี้นะ ผมว่าตอนแรกๆที่ผมเจอนโมตัวนโมจะสีเข้มกว่านี้ ตัว สีของนโมนี่คือจะออกแบบเป็นสีค่อนข้างที่ว่าจะสีเทาๆนะฮะแต่มาทุกวันนี้ เหมือนนโมชักจะเริ่มเป็นติดออกขาวๆซะส่วนมากเลยนะฮะบางคนก็จะบอกว่าใช่นโมตัวเดิมไหม <laughs> นะครับผมคือนี่นะครับ เจ้านโมตัวเดียวตัวเดิมเลยนะครับผมตั้งแต่ที่เจอวันนั้นจนถึงทุกวันนี้นะฮะคือว่าน้องก็โตขึ้นนะฮะนโมอยู่กับผมก็จะเป็นเดือนแล้วนะครับผมเขาก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงไปบ้างนะครับผมนี่นะฮะ มาถึงตอนนี้แล้วนะครับผมก็มีพี่ๆบางท่านก็ยังบอกว่าจะรับน้องนะครับผมจะรับน้องไปเลี้ยงนะครับ คือผมจะบอกว่าผม ไม่สามารถที่จะ ให้ใครได้แล้วนะครับผมจะเลี้ยงเขาไว้เองนะฮะใช่ไหม ผมไม่ไปอยู่ที่ไหนแล้วนะฮะ คือจริงๆแล้วคือผมไม่ได้คิดว่าผมจะไป เอาน้องมาเลี้ยงด้วยนะฮะคือผมไปเลี้ยงข้าวหมาจรอะไรพวกนี้แหละแล้วคือผมก็ เลี้ยงข้าวพวกเขามาสักพักหนึ่งแล้วนะฮะเห็นตั้งแต่ตัวเล็กๆแล้ว แล้วพอมาวันหนึ่ง คือผมก็เจอ เจ้านโม เหลือแค่ตัวเดียวนะฮะเหลือแค่ตัวเดียวผมก็เลยสงสารนะฮะแล้วผมก็เลยถ่ายเป็นคลิปวิดีโอไว้นะฮะว่าจริงๆก็ไม่ได้คิดว่าจะเอาน้องมาเลี้ยงนะฮะ ก็เลยมีพี่ๆบางท่านก็ เขาอาจจะเพิ่งเจอคลิปเก่าเพิ่งจะเจอคลิปนั้นแล้วคือเขาก็เลยมีการถามมาว่าเขาอยากจะมา รับน้องนโม เห็นเจ้านโมตอนนั้นกับคือตอนนี้คือเจ้านโมนี่มีการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างที่ว่าจะเยอะนะฮะ นี่นะฮะ เราก็อาจจะว่าตอนนี้ก็เริ่มที่จะดูดีขึ้นมาหน่อยนะฮะเพราะว่าตอนทีแรกนี่คือผมจะบอกว่านโมแทบดูไม่ได้เลยขนนี่แบบ คือขนเนี่ยเขาจะดูเหมือนเป็นแผลตามผิวหนังค่อนข้างที่ว่าจะเยอะนะฮะส่วนมาถึงทุกวันนี้คือผม รักษาเขาจนหายนะฮะผมนี่ ถ้าดูตามด้านหลังนะฮะตอนที่มาทีแรกคือจะบอกว่าน้องแทบจะไม่มีขนนะฮะคือขนเขาน้อยนะครับทุกคนเขาจะมีเป็นเหมือนเป็นแผลเป็นแผลเหมือนเป็นโรคผิวหนังก็รักษาน้องจนโรคผิวหนังนี่คือเขาหายนะฮะนี่ นี่นะฮะ ก็ที่พี่ๆถามมาว่าใช่น้องหมาในวันนั้นไหมนะครับผมนี่แหละครับผมน้องหมาในวันนั้นเลยนะฮะวันที่เจออยู่ข้างทางนะฮะรับมาเลี้ยงไว้เรียบร้อยนะฮะ มาเข้ามา